โอ้ ฮัลโหล อ่าฮะ โย่ ผม Gin นะครับ <laughs> ที่รับสู่เกม Inazuma eleven SD กันนะ ตอนนี้ก็ได้มีอีเวนต์มาใหม่กันแล้วนะฮะ ก็เป็นอีเวนต์สองอีเวนต์หลักๆนะ แล้วก็อีกหนึ่งตู้กาชาใหม่นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันที่ป้ายกันเลยดีกว่านะ ป้ายภารกิจนะฮะ ก็มีเพิ่มป้ายมาใหม่นะ นี่ฮะ เป็นป้ายของโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนโทเงนาวาปะ เออ โทเซนนะ เออ นะฮะ เออ จดมานะฮะ <laughs> ถ้าไม่จดมากูพูดกูลืมชื่อแน่นอนนะฮะ เออ นะฮะ ก็เป็นอีเวนท์ที่ถ้าเกิดเราทำป้ายทุกอย่างครบเนี่ย เราจะได้เป็นคัมภีร์นะ คัมภีร์ไว้อัปเกรดถ้าไม่ตาย ซึ่งบอกเลยว่า <laughs> มันก็โอเคแต่มันได้มาแค่อันเดียวมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ใช่ไหมนะฮะ แต่ก็หลักๆก็ถ้าเกิดทำได้หมดเนี่ยมันก็จะได้แบบ พวกของอัปเกรดต่างๆนะฮะ เออ นะเพิ่มแบบเพิ่มของของแบบเพิ่มของเพิ่มเลเวลกับพวกอัปเกรด พวก status ต่างๆนะ แล้วก็ตัวกากากใบหนึ่งนะฮะ เออ ก็ไป Google เองนะ Google ถ่ายรูป screenshot แล้วก็ไปแปลเอาเองนะว่ามันให้ทำอะไรนะ อ่า แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผมนะฮะ นี่ นี่ฮะ ก็จะเป็นการล็อกอินรายวันนะ ก็จะได้พวกของพวกยาเม็ดเพิ่มพลังเตะยาเม็ดต่างๆนะ <laughs> เออ อย่างละห้าเลยนะ ก็ถือว่า <laughs> ไม่ไม่ดีไม่แย่นะ แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะไอ เอ่อ ตัวละครที่หลกลง เอ่อ ตัวละครเนี่ยจากโรงเรียนไอ ไอเนี่ย โทเงนะว่าโทเซนอย่างเดียวนะ คือพวกไอพวกข้างล่างเนี่ยแหละ เออ เนี่ยที่มันยืนยิ้มอยู่ข้างล่างนะ เออ เอโดยืนยิ้มนะ เออ นะ ใช้ได้เฉพาะไอพวกมันเท่านั้นนะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> เออ ได้มาก็ไม่ใช้หรอก เออ เอา เอา เอามาโยนให้ปลาเล่นนะฮะ <laughs> เอามาโยนให้ปลากินเล่นนะ <laughs> เออ แล้วก็มาดูทางด้านของอีเวนต์นะฮะ อืม อีเวนต์นะ ก็จะมีเพิ่มมาประมาณสองอีเวนต์ด้วยกันนะฮะ อีเวนต์แรกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ อีเวนต์เนี่ยนะฮะ อันที่สองนะเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมนี่ เข้าไปดูดู เข้าไปกันให้ดูกันเลยดีกว่ามา เออ ก็เป็นอีเวนต์โรงเรียนทิปสุดโหดนะฮะ ก็ เป็นอีเวนท์ที่เราจะได้ fight กับไอ้พวกนี่แหละฮะ ที่มันเป็นการรวมทีมของเอเลี่ยนนะ ระหว่างไฟกับน้ำแข็งนะฮะ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะ วิธีการผ่านแบบง่ายๆนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์นะฮะ ไลฟ์เก็บตัวละครนะฮะ ที่จริงตัวละครผมก็เก็บหมดแล้วแหละ ผมอยาก มาเก็บ เอ่อ เนี่ย อยากมาเก็บไอตัวกาเซลเพิ่มนะฮะ เพื่ออัพไฟนะฮะ ตอนนี้กาเซลผมเนี่ย เอ่อ ไฟประมาณสามนะ ผมต้องการจะปั้น ปั้นเพิ่มนะ นี่คือทีมที่ผมจะไว้ปั้นนะ เดี๋ยว มาดูกันในไลฟ์แล้วกันนะว่าผมเนี่ย <laughs> จะได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญสีแดงด้วยนะฮะ เอ่อ ไว้แลกของในร้าน ร้านแลกเหรียญนะฮะ เดี๋ยวให้ค่อยให้ไปดูกันอีกทีนึงว่าในร้านแลกเหรียญมีอะไรบ้างนะ อ่า โอเค นะ หลักๆก็จะมีรองเท้าเบิร์นกาเซลแหละนะฮะ ที่ผมแนะนำว่าต้องเก็บนะฮะ เออ เพราะมันแบบมันโกงมากอะ เพิ่มแรงเตะประมาณห้าป่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มาฮะ ก็มาดู อ่า อีเวนต์หลักกันเลยดีกว่ามา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยิ้มวะทำไมมันยืนยิ้มวะ อ่านะยืนยิ้มหน้าตาดีนะ นะ คลิปนี้ผมอัดวันที่ยี่สิบห้านะครับผมนะฮะ วันเดียววันแรกเลยที่อีเวนต์นี้มานะเออ นะก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะฮะใครอ่านออกก็อ่านเลยนะฮะ เออเอโดจะมายืนยิ้มนะเออเรามาเล่นฟุตบอลกันเถอะนะฮะ อ่าประมาณนั้น อืมนะฮะเอเอโดยืนยิ้มนะฮะ เออ เออสองตัวนี้มันยืนงงอะไรของมันนะ เออ เออ อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม เฮ้ นี่ฮะหลักๆของอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้เลยนะ คือการให้เราเล่นเล่นด่านไปเรื่อยๆนะ เพื่อปลดล็อกแล้วก็สู้ด่านสุดท้ายที่แบบการแข่งเวลาเต็มนะฮะ อ่านะก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะ แล้วก็ที่เหลือก็ไปเล่นกันเอาเองนะฮะ ถ้าเกิดเนี่ยเนี่ยลงเข้าไปดูก่อน ตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกระดับกลางกับระดับยากนะฮะ ยังไม่ปลดล็อกนะ แต่ว่าเราต้องเล่นระดับง่ายเนี่ย ให้หมดก่อนนะฮะ โดยการเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ด่านเล็กๆในไอ้ด่านที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยนะก็คือการแข่งแบบไม่เต็มเวลานะ แข่งแบบ ทำแบบแข่งแบบยิงแบบรวดเดียวจบเลยหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือสอง turn จบอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ไอ้สีแดงนี่คือการแข่งแบบเวลาเต็มนะ เออ ก็เวลาเรามาลองเล่นให้ดูสักสักตราหนึ่งนะ เออ ที่เหลือก็ไปเล่นเราเองนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทางเพจของ Inazuma เอส ดี ที เอช นะฮะ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่นะยังไม่มีบทสรุปมานะฮะ แต่ผมคาดว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยน่าจะมีแล้วแหละนะฮะ ก็ ไปดูในเพจดูไปดูในเพจเอานะฮะ เออว่ามันให้ทำอะไรบ้างนะฮะ ผมเชื่อว่าเขาก็ทำแหละนะฮะ เออมานะฮะ นี่คือเท่าที่ผมอ่านดูนะ น่าจะจบภายในสาม turn นะฮะ แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็มีตัวละครเกรดดีเนี่ยอย่างน้อยสองตัวหรือมากกว่านะฮะ เออ ประมาณนั้น มีตัวละครเกรดดีอ่ะเออมากกว่า หรือว่าไงเนี่ยอย่างน้อยสองตัวนะ เออประมาณนั้นผมจะเอา ทีมนี้ไปเล่นแล้วกันนะครับผมทีมสุดโหด <laughs> เออไป อืม ใช้หนึ่งบอลในการเล่นนะครับผม ตื้อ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  มา จัดมันให้หมัดหมง <laughs> เออให้หมัดหมงคืออะไรวะเนี่ยเราจะส่งให้ตัวนี้นะ ตัวกลางนะกองกลางเรานะแล้วก็เตะนะฮะ บอกเลยเตรียมตัวตายอย่างเครียดนะฮะ เออเตะหน้าสั่นไปเลยครับผม เออ เออ แล้วก็ burn นะฮะ burn ก็ต้องประสานต่อฮะ ด้วย Cross Fire นะฮะ เออหรือไฟวิสานั่นแหละนะ อืม ฮึบ เอาไงเพื่อน แฮกเออ เออระดับง่ายมันก็จะง่ายอย่างนี้แหละฮะเออ เออผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมนี้มาประมาณสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยน่าจะผ่านอีเวนต์พวกนี้ได้สบายนะ เออไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะอืม อืม ตึ๊ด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  ตึง มา ฮึบฮึบฮึบโอ้สามดาวเป๊ะๆเลยนะฮ่าฮ่า ก็ถ้าเกิดเราผ่านเนี่ยก็จะได้เงินกับพวกของที่ได้ตามด่านนะฮะ ยิ่งระดับมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งที่จะได้ของที่ดีมากขึ้นนะประมาณนั้น อืมหลักๆก็หมดนี้ <laughs> มีเอาไว้ทำ quest เก็บเงินอย่างเดียวเลยฮะเท่าที่ดูนะเพราะของที่มัน drop เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะฮะ เออ แต่ส่วนใหญ่แบบพวกเนี้ยพวกอีเวนต์พวกเนี้ยเอาไว้เก็บเงินอย่างเดียวนะเออประมาณนั้น โอเคมาฮะ ก็ไปดูที่ร้านแลกเหรียญกันเลยดีกว่ามา อืม นะฮะร้านแลกเหรียญตอนนี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มมาสองอันนะเออเฮ้ยอันบนคืออะไรวะอันบนเพิ่งเห็นนะเนี่ย เออเรามาดูอันอันสองกันดีกว่านะอันสองกันดีกว่านะ เอออันสองนี่ก็เป็นเหรียญสีแดงนะฮะเหรียญสีแดงเนี่ยได้จากการแข่งไอ้นั่นแหละฮะแข่งกับไอ้พวกทีมไฟกับน้ำแข็งอ่ะเอออีเวนท์ที่อีเวนท์ที่ผมให้ดูกันตอนแรกอ่ะเออนะฮะ ถ้าเราชนะเนี่ยเราได้เหรียญมานะฮะซึ่งเอาเหรียญเนี่ยมาแลกของนะซึ่ง ของที่มีให้แลกเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ <laughs> บอกเลยค่อนข้างที่จะแพงนะแพงมากเลยแหละนะฮะไม่ได้แพงธรรมดาแพงสัสๆนะฮะ เออแต่ก็คุ้มนะเออรองเท้าเนี่ยดูดิ มันบวก status แบบบวกยิงห้าเลยอ่ะเออ บวก status ยิงห้าเลยอ่ะแล้วก็ เออเลี้ยงลูกบวกสองนะเออแต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะตัวนี้คือรองเท้าเนี่ยใช้ได้เฉพาะ burn อย่างเดียวนะฮะ ส่วนนี้ก็ใช้ได้เฉพาะกาเซลนะเออส่วนของพวกนี้ไม่จะไม่ไม่จำกัดนะฮะก็ใช้ใส่ได้ใส่ได้ทุกตัวเลย นะถุงมือบวกสองเลยนะเอ้ยถุงมือบวกสองเลยนะเออก็ถือว่าโอเคนะเออ ก็เก็บเหรียญกันอย่างเมามันนะฮะ เออ โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละนะ อืมมากลับนะฮะ แล้วก็อีเวนต์นี่คืออะไรเอ่ยอยากรู้อันบนคืออะไรผมขอดูก่อนนะฮะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อคือไว้เอ่อไว้ซื้อนะฮะ ไว้ซื้อพวกเอ่อของอัปเกรดนะฮะพวกอัปเกรดพวก status ถังต่างๆนะฮะ ซึ่งไอ้พวกไอ้พวกเนี่ยนะจะอัปเกรดเฉพาะตัวกาชานะฮะกาชาอีเวนท์ที่มันเพิ่มมาใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เออตอนนี้ก็มีตู้กาชามาใหม่นะ ซึ่งตัวละครพวกนั้นเนี่ยสามารถที่จะซื้อพวกนี้ไปอัปเกรดได้เลยนะฮะ เออโดยที่ไม่ต้องไปเหนื่อยหากล่องหาเหวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เออเดี๋ยวจะให้ดูกันนะฮะ โอ้ยมันดีมากเลยนะ <laughs> เออสำหรับคนที่เงินเหลือๆนะฮะ เออ นะ ก็ประมาณนั้น นะ นี่พวกนี้คือใช้ได้เฉพาะใช้ได้เฉพาะตัวละครกาชานะฮะ กาชาของอีเวนต์ อีเวนต์ล่าสุดนะ เออ อีเวนต์เนี่ย เออ เท่านั้นนะฮะ ใช้ได้ ใช้ไม่ได้กับใช้ได้เฉพาะอีเวนต์นี้ เออ เข้าใจไหม <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง เออ พูดง่ายๆคือมันใช้ได้เฉพาะตัวละครอีเวนท์ที่มันอยู่ในกาชานี้ที่ผมจะให้ดูนะฮะ เออ ตัวละครอื่นใช้ไม่ได้นะฮะ บอกไว้ก่อน เออ ซึ่งผมจะให้ดูว่าตัวละครที่มันใช้ได้ไอ้พวกนี้ได้เนี่ยก็คือพวกนี้นะฮะ อืม กาชา นี่เลยนะครับ อืม นี่ฮะ ใช้ได้เฉพาะไอ้พวกสามตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ก็จะมีอากินะฮะ แล้วก็อะไรวะ ชื่ออะไรวะ ฮารุนะปะเออ สองตัวนะฮะ เออ นะ ก็ไอของพวกนั้นเนี่ย ไอของที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ก็อัพได้เฉพาะไอสองไอได้แค่เฉพาะสองตัวนี้เท่านั้นนะ เออ โอเคมา เรามาดู skill ของแต่ละตัวกันเลยดีกว่ามานะครับผม มาตัวแรกนะครับผมนะฮะ ชิโนอากินะฮะ เออ Inazuma eleven นะครับผม นะครับ ก็ไปดู status กันเลยดีกว่านะฮะ status ของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มีค่าเลี้ยงลูก เอ้ย มีค่ารับลูกอยู่ที่หกสิบหกนะ ซึ่งสูงมากเลยนะ <laughs> สูงสุดๆนะ สูงมากเลยอะ เออ อยู่ระดับ top top S เลยแหละนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของเธอเนี่ยอยู่ที่ skill นะฮะ skill เธอเป็นธาตุไม้นะฮะ ซึ่งมันไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะ อืม เพราะตัวเธอมันธาตุดินไง เออ ถ้า ถ้าใส่ตัวละครธาตุ ธาตุไม้มันก็ นะฮะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เออ มาดูทางด้านของ skill กันเลยดีกว่ามา skill แรกนะครับผมนะ ก็หลักๆก็มี skill สาม skill นะ skill แรกก็คือ เพิ่มพลังธาตุไม้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ มันก็จะ combo กับ skill ไม้ของเธอนะ skill แรกนั่นเองนะครับผมนะฮะ เออ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เออ เพราะตัวมันธาตุดินไง ไปใส่ใช้ธาตุไม้มันก็ นะฮะ มันก็จะแบบง่อยๆหน่อยนะฮะ เออ มา skill ที่สองก็คือ เอ่อ ต้านทานสถานะเผาไหม้นะฮะ เออ ก็เอาไว้เล่นอีเวนต์ไอ้ไฟกับน้ำแข็งที่ให้ดูกันตอนแรกนั่นแหละนะฮะ มา skill ที่สามก็คือ ถ้าแพ้ธาตุเนี่ยนะฮะ จะบวกพลังธาตุไม่ตาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ ก็ ก็ไม่ ก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ ผมว่ามัน อากิไม่ใช่ไม่ work เลยอ่ะ มัน มันไม่ work เลยนะ ก็ถ้าได้มาก็เอาไว้เก็บสะสม หรือไม่ก็เอามาทำเป็นรูปโปรไฟล์นะ แถมเครื่องตรงท่าเนี่ยแหละนะฮะ เนี่ย ถ้ามันใช้ท่าหัตถ์อนันต์ทันใจอ่ะ <laughs> ไม่เท่อะ ถ้ามัน ถ้านัสมินมันใช้หัตถ์มาสยบฟ้า หรือว่าหัตถ์เทวะมันดูเท่กว่าใช่ไหม นะฮะ ไม่สวยเลยนะฮะ มา ตัวละครที่สองกันเลยดีกว่ามา ตัวที่สองตัวละครที่สองนะครับผมชื่อว่าอะไรวะ เอ่อโอโอโตโอโตนาชินะฮะฮารุนะนะก็เป็นน้องชายของพี่พี่แว่นนะฮะ เออเซิร์มาดู skill และ status กันเลยดีกว่านะฮะก็ status ของเธอเนี่ยแรงเตะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เลยนะโอ้โหเป็นกองกลางที่เตะแรงเอาเรื่องนะฮะ ต่อให้ผมว่าแรงเตะเนี่ย status แรงเตะเนี่ยผมจัดให้อยู่ในระดับ A นะฮะ เออยังไม่ถึง S นะครับผมอยู่ในระดับ A เลยแหละนะ สี่สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเกิดระดับ S เนี่ยต้องเตะอย่างน้อยสัก ห้าสิบ นะ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะประมาณนี้คือระดับ S เลยนะ แต่แรงเตะ สี่สิบเจ็ด ถือโอเคแล้วนะฮะ แล้วก็ status เลี้ยงลูกเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก นะถือว่าเลี้ยงลูกได้ ได้เฉียบมากเลยนะเลี้ยงลูกได้ดีมากๆเลยนะเออแต่ว่า <sighs> ก็อย่างที่เห็นนะ skill มัน skill มันคนละคนละทางกันเลยนะฮะ ดูดิ skill มันเป็น skill ธาตุไม้สอง skill เลยนะทั้งที่ตัวมันธาตุลมนะมันก็ ถ้าเกิดจะใช้เนี่ยผม ผมแนะนำนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังนะเดี๋ยวผมให้ดู skill กันก่อน มาฮะ skill แรกเนี่ยนะครับผมนะ skill แรกเนี่ยคือถ้าเกิด ประตูเรานำเนี่ยนะจะบวกพลังธาตุไม้ตาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราโดนนำเนี่ยก็จะโดนลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะประมาณนั้น ซึ่งเป็น skill ที่ top S หลายคนเนี่ยมีนะฮะเออซึ่งเป็น skill ที่ดีมากเลยนะ เออเหมาะสำหรับกองหน้านะที่แบบ <laughs> ที่แบบได้เปิดก่อนนะฮะก็จะบวก status แบบ เยอะมากอ่ะเออนะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่านะครับการถ้าว่ามึงโดนเตะเนี่ยมึงจะโดนลบห้านะฮะ เออมา skill ที่สองกันเลยมามา skill ที่สองนะครับผมนะก็ต้านทานสถานะติดน้ำแข็งนะก็ ก็ ก็ ก็โอเคฮะก็โอเคนะเอาไว้เล่น อีเวนต์ไอ้นั่นอะอะไรวะอีเวนต์ไอ อีเวนต์ไฟกับน้ำแข็งนะได้อยู่นะเออ แล้วก็การในพวกกวนตีนนะที่เตะแข่งนะฮะ <laughs> เออแล้วก็ skill ที่สามเนี่ยก็คือ เพิ่มค่าพลังท่าไม้ตายนะครับผมประเภทยิงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยแหละ skill นี่แหละที่เป็นตัววัดว่าตัวนี้มันโหดนะฮะ บอกคิดดูนะฮะยิงอ่ะเพิ่ม skill การยิงเลยอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะมีสักกี่ตัวที่มันมีนะฮะแต่เป็นธาตุลมด้วยนะ แล้วก็ combo กับ skill เนี่ยผมว่าเตะทีเนี่ยอาจจะเตะทีเนี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ อือหือจะว่าโหดมากเลยนะ แต่ก็อย่างที่เห็นแหละฮะว่า skill ของเธอเนี่ยมันเป็นธาตุไม้ใช่ไหม มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมก็คือเราก็อาจจะต้องยัดท่าเตะนะฮะ ยัดท่าเตะธาตุลมไปนะฮะแรงๆนะฮะใส่ให้เธอนะฮะ เออแล้วก็เป็นตัวประสานนะเป็นตัวชิ่งอ่ะเออเป็นตัวเตะชิ่งรอบแรกอ่ะเออน่าจะโอเคนะฮะ แล้วก็ให้กองหน้าเนี่ยประสานเนี่ยน่าจะ เป็นตัว เป็นตัวแบบ เป็นตัวยิง support ที่โอเคมากเลยนะ เออ นะฮะ ก็โอเคเลยตัวนี้ผมอยากได้นะฮะ ฮารุนะนะ เพื่อที่จะมาทำทีมเตะแข่งนะฮะ <laughs> เออ ที่ผมอยากจะตั้งใจทำตั้งนานแล้วนะฮะ เออ ทำทีมเตะแข่งก็คือให้ตัวนี้ ยิงธาตุลมนะฮะ ยิงธาตุลมนะฮะ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ให้กาเซลเตะซ้ำนะฮะ เออ มันก็จะแบบ damage จะซีดมากเลยอ่ะ เออ นะฮะ อืม มา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เราจะเตะกันยังไงนะฮะ มาฮะ ก็ผมบอกเลยนะว่าผมจะเปิดเนี่ย สิบครั้งประมาณ สี่ สี่รอบนะฮะ ก็รวมทั้งหมด หมื่นสองพัน นะฮะ ก็ ผมจะไม่เปิด สองหมื่น แน่นอนนะฮะ เพราะต้องเก็บไว้เปิดกัน step up นะฮะ โอเค มา เรามาเปิดกันเลยดีกว่ามา อืม
ゴッドハンド。
กด The Hunter นะฮะ โอเค มาฮะ กล่องแรกนะฮะ สี่ครั้งอ่ะ ขอฮารุนะตัวเดียวนะฮะ เออ อากิขอไม่เอาได้ไหมนะ คือตาที่แล้วผิดหวังไม่ได้ฟูยุเป้อ่ะ เออ ครั้งนี้ขอแบบ ขอ ขอฮารุนะมา มาแบบ มาเป็นที่พึ่งทางใจบ้างก็ดีเนี่ย เออ เออ ฮารุนะมาเลย ขอร้อง โอ้โห เกลือ อืม เฮ้ย กล่องแรกก็เกลือเลยเนาะ ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ เอ้ย เฮ้ย สีทองมา โอ้โห โคตรเหี้ย ถ้าเกิดจะเด้งอย่างนี้ไม่ต้องเด้งมาให้ดีใจเล่นก็ได้นะ นะฮะ เลยเรามีโอกาสอีกสามครั้งเว้ย เออ เฮ้ย หันหน้าไปทางฮารุนะดีกว่านะ จะได้แบบดูดีมีสไตล์นะฮะ นะ ฮารุนะเหอะมาเหอะนะ อยากทำทีมเตะแข็งอ่ะ เออ ขอเถอะนะ เออ skill เธอมันดีมากเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวน่าจะใส่ท่าเตะประสานแบบประสานจริงๆอ่ะ เออ ให้เธอน่าจะโอเคนะ อืม มาฮะ มา ขอเธอนะ ขอ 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 ขอเธอนะ ขอเธอ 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 มาเหอะ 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 ฮารุนะนะ มาเหอะ มาเหอะ ขอร้องกับพี่ พี่มาให้ผมเถอะ หนึ่ง เออ โอ้ย เกลือเน้นๆ อื้อหือ ตู้ดักควายจริงๆ ไอ้ตู้ดัก ไอ้ตู้ผู้หญิงเนี่ย เอ้ โอ้โห พี่ไม่ drop เลยอ่ะ สองตาแล้วอ่ะ สองสีทองไม่มาเลยฮะ โอ้โห โอ้ ประตูเผา เผาทองอ่ะ ตู้เผาตองเลย โอ้โห อืม โอ้โห ไม่มาเลยฮะ เอ้ย ชิบหายแล้ว หยุดหรือว่าจะไปต่อ หยุด
デスゾーンツー。
เดสตานชื่อ เดี๋ยวขอดูเปอร์เซ็นต์ดิ แม่ง สองเปอร์เซ็นต์นะ กูไม่ถึงว่ะ โอ้โห เย็ดเข้ ศูนย์จุดสี่สี่อ่ะ เอ้ย โอกาสแบบน้อยเหี้ยๆนะฮะ มาครั้งที่สามนะฮะ เออ ครั้งนี้ขอให้สองครั้งให้มันได้เถอะ ขอร้องนะครับพี่ พี่ไม่ดรอปผมก็เครียดแต่พี่นะ เออ มาเนอะ เออ อ๋อเอ อืม เฮ้ย สีทองมาหนึ่งว่ะ เฮ้ย สี ไอ้สีเงินมาหนึ่งว่ะ มีลุ้นอยู่ เออ เดี๋ยว ขอได้ฮารุนะ นะ โอ้ อืม หมื่นทองตู ขอนิวอ่ะ โอ้โห ไม่นิวอ่ะ drop มาถูกเวลาด้วยนะ โห บอกเลยโอกาส drop น้อยมาก บอกว่าน้อยเหี้ยๆ ไม่ใช่หมื่น หมื่นทองตู โอ้ ฮารุนะ ไม่พี่เธอ โห บอกเลยฮะ แอดมินอ่ะ ผม แอดมินโดนไปหมื่นหกเลย เมื่อกี้เราไปพิมพ์ดูเล่นๆนะ แอดมินโดนไปหมื่นหกนะฮะ หมื่นหกคือเขาไม่ได้นะฮะ เนี่ย แล้วตัวกระชะตากรรมเดียวกันนะฮะ เออ เนี่ย หมื่นสองนะ ไปแล้ว อืม ได้เถอะครับพี่ โอ้โห เกลือครับผม เรียบอิ่มหนำ เอาอะไรครับงานนี้ เอ้ย มีทองมาหนึ่งก็ไม่ดีใจหรอก สีเงินมาหนึ่งตัวเนี่ย เออ เออ เกลือได้ใจนะฮะ โอ้ ขอนิวได้ไหม ไม่นิวอ่ะ โอ้โห เกลือ โห เกลือจะจัดฮะ ไอ้เหี้ยฮารุนะไม่ออกฮะเยดโด เหี้ยมันบั๊กเปล่าวะ มันบั๊กเปล่าถามจริงดิ
デスゾーンツー。
Decision ทู เหี้ย <laughs> ไม่ drop อ่ะ เออ โอเคอะพอพอพอ อืม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เสียไปหมื่นสอง หมื่นกว่าเฮียหมื่นสองก็ไม่ drop เลยอ่ะหมื่นสองเงินหายไปกับตาฮะ เออ เกลือฮะโรยเกลือกันหนุกนานนะฮะ แต่ว่า เออ หมื่นสองไม่ drop เลยอ่ะ เออ อีกอย่างคือโอกาสศูนย์จุดสี่พันเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้โห น้อยมากอ่ะ น้อยจริงๆ ดูดิ ศูนย์จุดสี่พันอ่ะ น้อยมากเลยอ่ะ โอกาส drop แบบน้อยมาก น้อยแบบน้อยจริงๆนะฮะ อื้อหือ อยากเปิดอีกครั้งจังเลยอ่ะ <laughs> ขออีกครั้งได้ไหมอะ ถ้าอีกครั้งเนี่ยกูหมดตูดเลยนะ หมื่นเหลือเจ็ดพันเลยอ่ะ นะฮะ มันควรจะต่อไหมอ่ะ นะ คือแอดมินอ่ะ แอดมินโดนไปหมื่นสองใช่ไหม สองนะ ถ้าเกิดเพิ่มไปสองพันอ่ะ ก็ ก็เทียบเท่าแอดมินอ่ะ เออ อย่างน้อยก็ขอแบบ แบบ แอดมินเพจไอ้นั่นอะอะไรวะ Inazuma เอส ดี Thailand นะ ที เอส อะ เออ เขาโดนไปหมื่นหกเว้ย แต่ว่า กูโดนหมื่นสอง ถ้าเกิดกูต่ออีกครั้งนึงเนี่ย มันจะเป็นตำนานเว้ย เข้าใจไหม คือให้แบบให้มันเท่าเท่ากันเข้าใจไหม เออ มันก็จะแบบเท่ากันเป๊ะเลยนะ เออ มาต่อมา เรามีแอดมินเป็นไอดอลมา จัดไป มา มันไม่มีอะไรจะเสียละ เออ ถ้ามันจะไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นแหละ มา อืม โอ้ย เออ นะโมพุทโธ เออ ไป สุดยอด ตามรอยแอดมินด้วย สุดยอดชีวิต เออ ไม่หยุดไง เออ เออ เกลือฮะ <laughs> เออ พอดีกว่านะ เราควรพอนะ พอ พอ พอละ เดี๋ยวไม่มี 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 เดี๋ยวไม่มีทองเปิด step up นะฮะ พอ พอ เราควรจะพอนะฮะ โอ้ เสียไป โอ้โห เสียไปหมื่นห้านะฮะ เออ ไป เรามีแอดมินเป็นไอดอล โอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็จะมาโชว์ความเกลือแบบเต็มรูปแบบนะ กับฮารุนะที่ไม่ได้เลยนะ ขอไปเวียนว่ายตายเกิด ขอไปเวียนว่ายตายเกิดกับไอ้ไฟน้ำแข็งก่อนนะฮะ โอเค ไปละ ถ้าเรามีความกล้า เราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะครับผม โอเค ไปละ บาย เกลือจัดจัด